ทุกพรรคมีข้อเรียกร้องมหาศาลที่เพื่อไทยเองกระอักเลือดก็จะได้ป้ายชื่อใหม่ว่าเป็นพรรคที่เป็นนั่งร้านของเผด็จการทุกพรรคเนี่ยจะเรียกร้องซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อไทยจะเหลือแค่กระดูก
ภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้าไม่เอาก้าวไกลไม่เอามาตรา112รู้อยู่แล้วไม่ต้องถามเขาก็ได้
ยืมปากเขามาพูด
คุณหมอชลน่านบอกว่าให้มันโปร่งใสจะได้ไม่มาว่าเราว่าไปมุบมิบไปคุยกันแล้วมาบอกก้าวไกลเหมือนกับเป็นข้ออ้างได้
เขาก็แถลงผ่านสื่อแล้วใช่ไหมฮะก่อนหน้าที่จะมาเจอกับทางพรรคเพื่อไทยเขาก็แถลงผ่านสื่อแล้วแต่อันนี้เนี่ยมาตอกย้ำมาพูดผ่านสื่อให้เห็นอีกทีหนึ่งมาพูดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่าจะไม่เอาก้าวไกลแล้วเจ้าประโยคนี้แหละเอาประโยคนี้แหละมาเป็นข้ออ้างในการจะปล่อยมือจากทางก้าวไกล แต่พอหลังจากที่ปล่อยมือเสร็จแล้วเนี่ยละครมันขมขื่นครับมันไม่ได้เป็นละครที่ดูแล้วสดชื่นนะแหมจะเจอกิ๊กใหม่แฟนใหม่ปั๊บเนี่ยโอ้โหทุกอย่างแบบ
บอกเลิกยังไง
กลายคือบอกเลิกกับแฟนคนเก่าใช่ไหมนะเราก็นึกว่าได้แฟนคนใหม่นะก็หน้าตาสดสวยทุกอย่างก็จะราบรื่นนะครับปรากฏไม่ใช่ครับกลายเป็นละครที่มันขมขื่นกว่าเดิม
เพราะไอ้ฉากต่อไปที่เพื่อไทยกำลังจะเจอ
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่ากลายเป็นว่าพรรคการเมืองทั้งหลายทั้งปวงที่เพื่อไทยตั้งใจว่าจะมาจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลทุกพรรคมีข้อต่อรองมหาศาลทุกพรรคมีข้อเรียกร้องมหาศาลที่เพื่อไทยเองกระอักเลือดผมใช้ประโยคนี้แล้วกัน วันที่คุณเป็นเบอร์2เนี่ยคุณได้ทุกอย่างนะ ฮะคุณเป็นเบอร์2ก้าวไกลเป็นเบอร์1นะก้าวไกลบอกเลยกระทรวงเศรษฐกิจคุณเอาไปใช่ไหมเราเอากระทรวงความมั่นคงกระทรวงสังคมดูแลแต่วันนี้คุณมาเป็นเบอร์1ในการจัดตั้งรัฐบาลเบอร์2เบอร์3เบอร์4ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขารู้ทันทีว่า คุณไม่มีฉันคุณไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ดังนั้นข้อเรียกร้องของภูมิใจไทยเองข้อเรียกร้องของพลังประชารัฐเองข้อเรียกร้องของชาติไทยพัฒนาทุกพรรคเนี่ยจะเรียกร้องซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อไทยจะเหลือแค่กระดูก
แล้วของเพื่อไทยล่ะแปลว่านี่มันบริบทเดียวกันนะเพื่อไทยอาจจะไม่ได้อิงกับมวลชนที่เลือกมาหรือเปล่าแต่เลือกที่จะทำให้เข้าไปมีอำนาจได้หรือเปล่าอาจารย์สมชัยว่าไงวิธีคิดของเพื่อไทย
เพื่อไทยกลับคิดอีกแบบหนึ่งเพื่อไทยคิดว่าเอาอำนาจไว้ก่อน นั่นก็คือหมายความว่าไม่รู้ละอะไรก็แล้วแต่คนจะพอใจไม่พอใจไม่รู้แต่ฉันขอเป็นนายกฉันขอโหวตครั้งเดียวให้ชนะให้ได้ดังนั้นวิธีการประเมินของเพื่อไทยก็คือว่าโหวตอย่างไรให้ชนะในครั้งเดียวก็คือต้องเลือกจับมือกับพรรคบางพรรคซึ่งสวไม่ปฏิเสธเลือกจับมือกับพรรคบางพรรคซึ่งจะมีส่วนได้คะแนนเพิ่มจากสวนะครับหรือแม้กระทั่งการสะบัดมือจากทางพรรคก้าวไกลออกไปเพื่อให้ไม่เป็นปัญหานะแต่สิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นกระบวนการคิดซึ่งคิดสั้นผมใช้ประโยคนี้นะคิดสั้นเกินไป
อ้าวเมื่อกี้อาจารย์บอกก้าวไกลทำไมไม่คิดเป็นรัฐบาลพอเพื่อไทยบอกคิดเอาอำนาจก่อนอาจารย์บอกคิดสั้น
คิดสั้นครับ
ยังไงฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าถ้าเพื่อไทยเข้าไปเป็นรัฐบาลก็ทำผลงานสร้างผลงานอาจจะกู้คะแนนนิยมกลับคืนมาได้ไง
องค์ประกอบไม่เหมือนกันเลย
โอเค
ถ้าเพื่อไทยถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลก้าวไกลจะจับมือกับเพื่อไทยและอยู่ในฝั่งของประชาธิปไตยด้วยกันและหลุดออกมาจากขั้วอำนาจเดิมเพราะนั้นวิธีการคิดวิธีการจัดการการบริหารราชการแผ่นดินก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละแบบนะฮะแต่ถ้าเขาเพื่อไทยทิ้งก้าวไกลและไปจับมือกับภูมิใจไทยจับมือกับพลังประชารัฐจับมือแม้กระทั่งจับมือกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยถามว่าเราเห็นหน้าตาอะไรเกิดขึ้นหน้าตาที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลที่ไม่ได้มีความแตกต่างไปจากรัฐบาล 8-9 ปีที่ผ่านมาถูกไหมครับเพราะนั้นมันเป็นการทำลายตัวเพื่อไทยเองว่าทำให้เพื่อไทยนั้นเนี่ยแทนที่จะได้ป้ายชื่อที่ติดว่าเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะก็จะได้ป้ายชื่อใหม่ว่าเป็นพรรคที่เป็นนั่งร้านของเผด็จการและสืบทอดอำนาจของเผด็จการนี่คือสิ่งซึ่งเพื่อไทยจะเสียไปและการเสียดังกล่าวเนี่ย สร้างนะกว่าจะได้สร้างป้ายที่บอกว่าเป็นพรรคประชาธิปไตยเนี่ย 8-9 ปีหรืออาจจะเกินกว่า10 ปีต่อสู้มาเป็น10 กว่าปี
พัง
พังครับ แล้วก็ป้ายใหม่มันเกิดขึ้นในวันเดียวนะครับ
เข้าใจแล้วคือเขาแลกกันคนละประเด็น ก้าวไกลถ้ายอมถอยบางเรื่องที่สวเขาใช้เป็นข้ออ้าง แล้วจับมือกับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอาจารย์ไม่คิดว่าความเสียหายที่เขาอาจจะไม่ได้ทำบางเรื่องที่หาเสียงเอาไว้เช่นเรื่อง112มันจะส่งผลกระทบใหญ่หลวงถ้าเขาไปเป็นรัฐบาลผิดกันกับเพื่อไทย เข้ามาเป็นรัฐบาลโดยที่ต้องไปเสียคำพูดเรื่องการไม่จับมือกับพรรคที่เคยอยู่ขั้วตรงข้ามมาก่อนความเสียหายมันรุนแรงกว่าถูกไหม
แล้วก็คำว่าสัจจะนี่สำคัญมากเลยในสมัยนี้คุณเคยพูดอะไรไว้เนี่ย ในทางเทคนิคเขาบอกว่ามันเป็นอะไรมันเป็นรอยเท้าทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถไปสืบคนได้และมันจะขึ้นมารบกวนใจคุณตลอดเวลานะครับมันจะบอกทันทีว่าคุณเคยพูดแบบนี้นะและคุณไม่รักษาคำพูดนะสิ่งนี้มันจะติดตัวไปลำบากมากล้าง
อาจารย์สุวิชา
ยากมาก